สวัสดีค่ะ ดราม่าขาเผือก ช่องประจำสำหรับคนชอบเผือกค่ะ แฟนคลับแห่ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม เมื่อหนุ่มศรรามโพสต์ถึงน้องวีจิในไอจีส่วนตัวค่ะ พี่หนุ่มจะโพสต์อะไรถึงลูกสาวสุดที่รักไว้บ้าง ตามไปฟังกันที่ข่าวนี้เลยจ้า หลังจากที่หนุ่มศรรามและอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์หย่าร้างกันไปแล้วนะคะ ด้วยปัญหาหนี้สินของฝ่ายหญิงที่ยังพันอีรุงตุงนางกันอยู่ ดังนั้นสิทธิ์ในการเลี้ยงและดูแลลูกก็ได้ตกเป็นของคุณหนุ่มศรรามค่ะ และล่าสุดคุณพ่อคนเก่งได้โพสต์คลิปถึงลูกสาวสุดที่รัก น้องวีจิเอาไว้ว่า วีจิลูกรัก วันนี้ป๊าป๊าต้องทำงานหนักกว่าเดิมหลายเท่าเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ แต่ป๊าป๊าไม่กลัวความลำบากหรือเหน็ดเหนื่อยเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะป๊าป๊ามีหนูเป็นที่ตั้งมั่นในหัวใจ ป๊าป๊าจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่เพื่อหนูนะลูกรัก เป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าด้วยนะลูกรัก วีจิเทพพิทักษ์ พร้อมกับแฮชแท็กติดดินแต่บินได้ ซามูไรพ่อลูกอ่อน การกระทำสำคัญกว่าคำพูด แฟนๆ ต่างก็คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้หนุ่มศรรามและน้องวีจิกันเพียบเลยล่ะค่ะ สู้ๆนะคะ ดราม่าขาเผือกคอยเป็นกำลังใจให้ค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณขาเผือกทุกคนที่ติดตามกันนะคะ กลัวเผือกไม่ทันวันนี้ยุ่งพรุ่งนี้ไม่ว่าง กด Subscribe ไว้ และปูเสื่อรอเผือกกันได้เลยจ้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย